ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y Podcast by Why Y Love กับการสปอยหนังเรื่อง Shortest Distance is Round ภาคที่ 2 Rain and Soda หนังวายสัญชาติญี่ปุ่นออกฉายในปี 2020 Shortest Distance is Round ภาคที่ 2 จะเป็นภาคต่อจากภาคที่ 1 หากใครยังไม่เคยฟังเรื่องราวของภาคที่ 1 แอดแนะนำให้ฟังก่อนนะคะ เพราะมันมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากภาคที่ 1 และตัวหนังมีการย้อนเรื่องราว ย้อนความคิดและการกระทำของตัวละครพอสมควรเลย หากใครยังไม่ได้ฟังภาคที่ 1 อาจจะมีงงๆได้สำหรับภาคที่ 2 แอดนำมาเล่าให้ฟังในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะ เนื่องจากเรื่องราวมีความซับซ้อนย้อนไปย้อนมาระหว่างภาคที่ 1 กับภาคที่ 2 พอตัว รวมทั้งครึ่งหนึ่งของหนังอะค่ะ เป็นฉาก NC สักครึ่งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ก็เลยเล่ายากพอสมควรเลย
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าในเรื่องนี้เนี่ยในภาคที่1อะค่ะมันมีตอนจบ2แบบนะแบบแรกก็คือแบบ Blanc ค่ะซึ่งเป็นการจบแบบ happy นะคะกับแบบที่2ก็คือแบบ Noir ค่ะซึ่งเป็นการจบแบบจะเรียกว่าเป็น bad ending ก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนจบของภาค Noir เนี่ยจะเป็นการจบแบบค้างๆคาๆค่ะซึ่งเวอร์ชันนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าในภาคแรกที่แอดเล่าให้ฟังไปอะค่ะเป็นตอนจบแบบ Blanc หรือแบบ happy นะคะซึ่งหนังเนี่ยก็จบไปแบบสมบูรณ์แล้วอะค่ะแต่ภาคที่2ซึ่งเป็นเวอร์ชันต่อมาค่ะแอดจะขอเล่าตอนจบที่จบแบบภาค Noir ในภาคที่1ให้ฟังก่อนละกันเพราะว่าภาคที่2เนี่ยเป็นภาคที่ต่อจากเวอร์ชัน Bad Ending อะค่ะในภาคที่1ค่ะตอนจบแบบ Bad Version นะคะหลังจากที่นายเอกถูกเซยะกัดน้องชายจนขาดแล้วเนี่ยยาสกิก็มาหานายเอกค่ะบอกว่าตอนนี้เซยะหายตัวไปแล้วตำรวจก็รู้แล้วว่าเซยะทำงานอะไรตัวยาซากิเองก็คงจะโดนซัดทอดและคลับของเขาก็ต้องถูกปิดยาซากิเนี่ยเอาเงินมาให้นายเอกค่ะมาบอกว่าเขาเนี่ยจ่ายหนี้ที่เหลือส่วนที่นายเอกเนี่ยค้างเรียวมาไว้จนหมดแล้วนะแล้วก็ลบประวัติการเป็นเด็กขายลบประวัติการทำงานใต้ดินของนายเอกหมดแล้วรวมทั้งให้เงินไว้ก้อนหนึ่งเพื่อเป็นการรักษาตัวเป็นค่าอยู่ค่ากินแล้วก็ยังบอกอีกว่ายาซากิเนี่ยมีคนทำไฟแนนซ์ของคลับของเขาอยู่หากวันหนึ่งเขาเป็นอะไรไปก็ให้นายเอกเนี่ยไปหาคนคนนั้นและหลังจากการเจอกันในวันนั้นค่ะนายเอกก็ไม่ได้เจอยาซากิอีกเลยต่อมาคลับของยาซากิก็ถูกปิดลงค่ะแล้วนายเอกเนี่ยก็ไปหาคนที่ทำไฟแนนซ์ให้คลับของยาซากิตามที่เขาได้เคยบอกไว้เมื่อเคาะห้องค่ะก็พบว่าคนที่ออกมาเปิดประตูห้องก็คือพระเอกนั่นเองพระเอกเนี่ยดูจะไม่แปลกใจเลยที่เห็นนายเอกมาหานะคะนายเอกเนี่ยสงสัยค่ะว่าทำไมพระเอกไม่ได้มีท่าทีสงสัยอะไรเลยว่าเนี่ยคนที่เขาเปิดประตูออกมาเนี่ยจะเป็นนายเอกอะค่ะพระเอกก็เลยเล่าเรื่องราวให้นายเอกฟังอะค่ะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่นายเอกเรียนจบและเข้าทำงานเป็น host ในคลับของเรียวมะเนี่ยพระเอกก็จับตาดูคอยติดตามนายเอกมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่นายเอกถูกเรียวมะซ้อมแล้วก็หนีออกมาค่ะ แล้วมาเจอพระเอกในสภาพคนเก็บขยะ จริงๆแล้วพระเอกก็แค่จัดฉากค่ะ โดยการที่ไปเปลี่ยนตัวกับคนเก็บขยะตัวจริงอะค่ะ โดยเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอะนะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนที่นายเอกกลับมาหาพระเอกอีกครั้งในตอนท้ายๆเรื่องอะค่ะ นายเอกจึงไม่ได้เจอพระเอกที่ใต้สะพานนั้นอีก พระเอกยังบอกอีกว่าตอนที่นายเอกพักกับพระเอกที่เพิงใต้สะพานนั้นนะคะ ตอนที่นายเอกคิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนเก็บขยะอะค่ะ แล้วนายเอกก็โดนลูกน้องของเรียวมะหาตัวจนเจอ แล้วก็จับตัวเขากลับไปหาเรียวมะอีกครั้ง จริงๆแล้วพระเอกเองนั่นแหละที่เป็นคนโทรไปบอกเรียวมะว่านายเอกอยู่ไหน รวมทั้งพระเอกเองอีกนั่นแหละที่เป็นคนทำข้อตกลงกับเรียวมะ ให้เรียวมะเนี่ยส่งนายเอกไปทำงานไปใช้หนี้ที่คลับของยาสกิ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนที่นายเอกมาหาพระเอกที่ห้องนี้ ณ เวลานี้ค่ะ ยาสกิกับเซยะก็ตายไปแล้วด้วยกันทั้งคู่ แล้วพระเอกก็บอกอีกว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้นายเอกเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเขา ซึ่งแอดก็ไม่เข้าใจพระเอกอะค่ะว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม แต่นายเอกอะค่ะในตอนท้ายก็คงเพราะรักพระเอกด้วยนั่นแหละ ก็เลยเข้าใจอะไรแบบง่ายๆ ซึ่งแอดก็คิดว่า นายเอกนี่ก็เข้าใจอะไรง่ายเกินไปไหม เพราะที่ผ่านมาเท่ากับพระเอกเนี่ยหลอกนายเอกมาตลอดเลยนะคะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ เอาเป็นว่าเวลาเนี้ยพระเอกกับนายเอกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง พระเอกบอกนายเอกว่าตัวเองรู้ที่ซ่อนเงินของยาสกิ แล้วตอนเนี้ยพระเอกก็คิดจะเอาเงินของยาสกิไปด้วย แล้วก็ชวนนายเอกเนี่ยหนีไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยกัน ตอนจบของภาคที่1แบบ Bad Version ก็คือนายเอกเนี่ยค่ะตกลงจะไปใช้ชีวิตกับพระเอกที่ต่างประเทศค่ะ แล้วเขาก็มีอะไรกันแบบจัดหนักจัดเต็มในคืนนั้นนะคะ ดังนั้นในภาคที่2ค่ะ หนังจึงเริ่มต้นหลังจากที่พระเอกกับนายเอกเนี่ยตัดสินใจจะไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันค่ะ คืนนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันใช่ไหม จนตอนเช้าค่ะ นายเอกที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าพระเอกอะค่ะไม่อยู่ที่ห้องแล้ว นายเอกก็แบบอะไรกัน พระเอกไปไหน แล้วก็เห็นไดอารี่เล่มนึงอะค่ะวางอยู่บนโต๊ะ มันคือไดอารี่ที่ทั้งคู่แลกกันอ่านสมัยที่นายเอกยังเป็นนักเรียนอยู่อะค่ะ ในไดอารี่เนี่ยพระเอกก็เขียนว่าเขาขอโทษที่ต้องจากนายเอกไปแบบนี้ นายเอกก็แบบตามหาค่ะ จนเวลาเนี่ยผ่านไป2เดือน สุดท้ายแล้วก็ได้รู้ว่าพระเอกอะค่ะตายแล้ว นายเอกเขาก็เสียใจนะ ก็สิ้นหวังอะค่ะ เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ แต่ที่รู้ๆก็คือพระเอกเนี่ยจะไม่กลับมาหาเขาอีกแล้ว นายเอกก็เศร้าอะค่ะ ก็เลยไปนั่งปล่อยใจที่ริมน้ำอะนะ นายเอกรู้สึกว่าการตายของพระเอกอะค่ะ มันเหมือนทำให้หัวใจของเขาเนี่ยตายตามไปด้วย แล้วอยู่ๆก็มีผู้ชายคนนึงค่ะ เข้ามาหานายเอกมาบอกว่าเขาชื่อชิบาฮาระ แล้วก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้จักกับพระเอก แล้วก็รู้เรื่องราว รู้ความเป็นมาเป็นไปของพระเอกด้วยนะ ถ้านายเอกอยากรู้ก็ลองตามเขามาสิ ชิบาฮาระก็เลยพานายเอกมาที่บาร์ของตัวเองค่ะ ซึ่งที่นั่นมันก็เป็นบาร์นั่งดื่มนั่งกินอะนะคะ แล้วก็เป็นแนว บาร์อาโกโก้ไหมอะคะที่จะมีหนุ่มๆขึ้นไปเต้นรูดเสาบนเวทีด้วยอะค่ะ คืนนั้นที่ชิบาฮาระพานายเอกไปที่บาร์ค่ะ ที่นั่นก็มีคนคนหนึ่งชื่อรุกะค่ะ ซึ่งก็เป็นคนคล้ายๆกับเป็นคนเด่นคนดังของบาร์นั้นนะคะ แล้วก็อารมณ์เป็นคนรับรองแขกของชิบาฮาระด้วยอะค่ะทำหน้าที่ต้อนรับนายเอก แล้วก็เมื่อเห็นสายตาที่รุกะมองนายเอกอะค่ะ ชิบาฮาระก็รู้ทันทีเลยว่ารุกะเนี่ยสนใจในตัวนายเอกเข้าให้แล้ว ตอนที่เขานั่งคุยกันค่ะ ชิบาฮาระก็เริ่มที่จะเล่าเรื่องราวของพระเอกอะค่ะ ให้นายเอกฟัง โดยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วอะค่ะ ตัวชิบาฮาระเองเนี่ยก็เคยคบกับพระเอกมาก่อน บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสัก10กว่าปีก่อนน่าจะได้แล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยที่พระเอกเขาเรียนอยู่มัธยมปลาย พระเอกเนี่ยมาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะ ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถส่งเสียให้เขาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้ แต่พระเอกเขามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ก็เลยดันด้นที่จะเรียนมหาวิทยาลัยให้ได้ แล้วก็คิดจะหางานทำเพื่อส่งเสียตัวเองเรียน ตอนเรียนก็เลยเหมือนกับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายค่าเทอมแล้วก็ไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ โดยที่พระเอกเนี่ยก็อยากได้เงินแบบเร็วๆอะค่ะ อยากได้เงินแบบไม่ต้องรอค่ะ จึงตัดสินใจไปเป็นเด็กขายบริการ แล้วพระเอกก็ทำได้ดีด้วยนะคะ เป็นที่โดดเด่นในวงการเด็กขายเลยล่ะค่ะ เขาก็เลยหาเงินต่อเดือนได้เยอะ ทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอีก พอเรียนจบมหาวิทยาลัยค่ะ ชิบาฮาระก็ยังคงคบกับพระเอกอยู่นะคะ แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ในเวลานั้นชิบาฮาระเขาทำธุรกิจใต้ดินไปด้วยค่ะ แล้วธุรกิจของเขาก็ประสบความสำเร็จนะ แต่พระเอกอะค่ะ พอเรียนจบก็พยายามจะชวนเขาอะค่ะ ให้วางมือแล้วก็หางานที่ไม่ใช่งานใต้ดินทำ แต่ชิบาฮาระก็ไม่ยอมวางมือค่ะ มันเป็นเพราะว่าธุรกิจของเขากำลังรุ่งอะค่ะ ก็เลยไม่รู้จะวางมือไปทำไม ไม่อยากวางมือนั่นแหละ ทั้งคู่ก็เลยเลิกลากันค่ะ แล้วพระเอกก็ไปเป็นคุณครูที่โรงเรียนมัธยมปลายตามที่ตัวเองเคยฝันไว้ และหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ชิบาฮาระก็บอกว่านายเอกรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรบ้าง ชิบาฮาระยังบอกนายเอกอีกว่านายรู้แล้วใช่ไหมว่ายาสกิเนี่ยให้พระเอกเป็นคนดูแลบัญชีของคลับ แล้วยาสกิก็ซ่อนเงินนับร้อยล้านเยนไว้ ซึ่งเรื่องนี้นายเอกก็รู้นะคะ เพราะว่าพระเอกก็บอกนายเอกอยู่อะค่ะ แล้วก็ยังบอกพระเอกอยู่อะค่ะว่าเนี่ยเขาจะพาเงิน100 ล้านเยนเนี้ยค่ะหนีไปอยู่ต่างประเทศกับนายเอก ชิบาฮาระยังบอกอีกว่ายาสกิเนี่ยซ่อนเงินนับร้อยล้านเยนไว้ก็จริง แต่เงินนั้นนะคะเป็นเงินที่ยาสกิเนี่ยแอบทำลับหลังองค์กรนะคะ เอาง่ายๆมันเหมือนยาสกิแอบโกงเงินแอบโยกเงินขององค์กรไปซ่อนไว้ เพื่อเป็นเงินของตัวเองนั่นแหละ ดังนั้นพระเอกอะค่ะ ยาสกิเนี่ยไม่อยู่แล้วค่ะ พระเอกจึงคิดขโมยเงินที่ยาสกิซ่อนไว้ แต่เพราะเงินนั้นนะคะยาสกิเนี่ยก็แอบโกงเขามาอีกทอดนึงอะค่ะ แล้วองค์กรก็จับได้ค่ะ ยาสกิไม่อยู่แล้วค่ะ พระเอกก็เลยต้องรับผิดชอบไปอะค่ะ กฎขององค์กรใต้ดินนี่ก็โหดไม่ปราณีใครอยู่แล้วเนาะ ขโมยเงินเขาก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตอะค่ะ พระเอกจึงต้องชดใช้จึงต้องถูกกำจัด ซึ่งจริงๆแล้วนายเอกเนี่ยสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ เพราะนายเอกอะรู้ไงเพราะพระเอกอะบอกอะค่ะจริงๆนายเอกเนี่ยก็ต้องตายด้วยอะค่ะแต่พระเอกเนี่ยขอร้องค่ะพระเอกยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยนายเอกไว้นั่นจึงทำให้ชิบาฮาระเนี่ยรู้สึกสนใจคนที่พระเอกรักอะค่ะซึ่งก็คือนายเอกนั่นเองชิบาฮาระบอกว่านายเอกเนี่ยจะต้องทำงานให้เขาโดยการที่นายเอกจะต้องไปเป็นผู้จัดการคลับใต้ดินแห่งหนึ่งแล้วนายเอกก็ต้องใช้ชื่อในวงการนะคะว่ายูกิเหมือนที่เคยเป็นมาแล้วก็เงินที่ได้เนี่ยจะต้องถูกหักเข้าบัญชีขององค์กรเพื่อเป็นการใช้หนี้และเมื่อนายเอกทำงานใช้หนี้องค์กรหมดแล้วนายเอกจะทำงานที่คลับใต้ดินต่อหรือไม่ทำก็แล้วแต่เลยนายเอกตัดสินใจได้เลยนั่นคือองค์กรต้องการให้นายเอกอะค่ะทำงานใช้หนี้แทนพระเอกนั่นเองโดยที่ชิบาฮาระเนี่ยจะให้รุกะอะค่ะซึ่งทำงานกับเขาอยู่ในตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วยนายเอกด้วยนายเอกก็ไปทำงานเป็นผู้จัดการที่คลับใต้ดินของชิบาฮาระนะคะแล้ววันหนึ่งก็มีคนมาสมัครงานค่ะมาทำงานเป็นเด็กขายนั่นแหละเขามีชื่อว่าทาคุมิค่ะนายเอกก็บอกทาคุมิว่าคลับแห่งนี้เป็นคลับของพวกคนรวยเป็นคลับของพวกคนมีอำนาจและคนมีอิทธิพลพวกเขาเหล่านั้นจะเรียกหาคนที่หน้าตาดีและมีแรงดึงดูดนายเอกยังถามอีกว่าทาคุมิเนี่ยเคยมีแฟนเป็นผู้ชายมาก่อนหรือเปล่าตอนนี้ค่ะนายเอกอะบทบาทของเขาก็เหมือนกับยาสกิในภาคแรกอะค่ะตอนที่เรียวมะส่งนายเอกไปทำงานที่คลับของยาสกิเนี่ยยาสกิก็พูดกับนายเอกแบบที่นายเอกกำลังพูดกับทาคุมิอยู่เนี่ยแหละแล้วนายเอกก็ได้รู้อีกว่าทาคุมิเนี่ยค่ะมีแฟนเป็นผู้ชายชื่อว่าเซยะนายเอกซึ่งได้ยินแบบนั้นก็อยากรู้ค่ะว่าใช่เซยะคนเดียวกับที่ตัวเองรู้จักหรือเปล่าจึงให้ชิบาฮาระช่วยตามสืบให้หน่อยยังจำภาคแรกกันได้ใช่ไหมคะคนที่กัดน้องชายของนายเอกอะค่ะก็คือเซยะเนี่ยแหละหลังจากที่เซยะกัดน้องชายนายเอกในภาคแรกแล้วอะค่ะเขาก็หายไปเลยจนนายเอกเนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินชื่อเซยะมาสักพักแล้วนะจนตอนนี้นายเอกก็มาได้ยินชื่อของเซยะอีกครั้งหนึ่งจากเด็กที่มาสมัครงานที่ชื่อทาคุมิเนี่ยแหละนายเอกยังบอกให้ทาคุมิอะค่ะถอดเสื้อผ้าให้เขาดูหน่อยได้ไหมขอดูรูปร่างของทาคุมิหน่อยว่าเหมาะสมที่จะทำงานที่คลับหรือเปล่ามันก็เหมือนกับที่ยาสกิเคยทำกับนายเอกตอนที่เขาถูกเรียวมะส่งตัวมานั่นแหละนายเอกก็เดินมามองดูรูปร่างของทาคุมินะคะก็ลูบไล้ทดสอบความไวของสัมผัสอะไรแนวๆนั้นนะคะก่อนที่จะส่งต่อให้รุกะเพราะว่าตัวนายเอกเองอ่ะไม่สามารถทดลองสินค้าอย่างทาคุมิได้ทดลองสินค้าในที่นี้ก็คือมันเหมือนกับยาสกิทดลองสินค้าค่ะก็ลองมีอะไรกับนายเอกนั่นแหละแต่ในภาคนี้ค่ะนายเอกไม่สามารถมีอะไรกับทาคุมิได้ไงเพราะว่านายเอกเนี่ยไม่มีส่วนนั้นแล้วเนาะก็เลยให้รุกะเนี่ยเข้ามาจัดการต่อแต่รุกะเองก็ไม่ได้ทดสอบทาคุมิด้วยตัวเองนะคะรุกะก็ใช้อุปกรณ์นะคะถ้าถามว่าทำไมรุกะเนี่ยไม่ยอมมีอะไรกับทาคุมิด้วยตัวเองมันมีเหตุผลอยู่ค่ะเป็นนั้นว่าท้ายที่สุดทาคุมิก็ได้เข้าทำงานเป็นเด็กขายที่คลับของนายเอกนะคะทาคุมิจึงกลับไปบอกเซยะค่ะว่าเขาได้ทำงานแล้ว แล้วพูดถึงผู้จัดการร้านอย่างยูกิให้เซยะได้ยินด้วย นั่นจึงทำให้เซยะได้รู้ว่าตอนนี้นายเอกเนี่ยกำลังทำอะไร หลังจากที่ไม่ได้รู้ข่าวมานาน เป็นอันว่าเซยะคนที่เป็นแฟนของทาคุมิเป็นคนคนเดียวกันกับคนที่ทำร้ายนายเอกนั่นเอง ที่คลับใต้ดินของนายเอกค่ะ วันนี้ชิบาฮาระมาหานายเอกค่ะ ทั้งคู่ก็เลยได้คุยกัน ชิบาฮาระเนี่ยเปิดประโยคสนทนาที่ทำให้นายเอกเนี่ยรู้สึกสงสัยนะคะ เขาบอกว่านิยูกิ นายรู้ไหมว่ารุกะ คนที่เป็นผู้ช่วยนายตอนนี้เนี่ยเขาอยากพบนายมากเลยนะ นายเอกสงสัยค่ะว่าก่อนหน้านี้รุกะเนี่ยไปรู้จักตัวเองตอนไหน ทำไมจึงอยากพบเขาอะค่ะ แล้วก็ได้คำตอบว่ารุกะอะค่ะ อยากพบคนที่พระเอกรักจนตัวเองยอมตาย ชิบาฮาระยังบอกอีกว่าหลังจากที่นายเอกทำให้พระเอกถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว พระเอกก็ตกงานค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ยังคงรักนายเอกอยู่มาก และเมื่อรู้ว่านายเอกเรียนจบและมาทำงานเป็น host อยู่ที่คลับของเรียวมะ ก็คิดจะทำให้นายเอกเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเอง พระเอกจึงมาหาชิบาฮาระเพื่อขอให้ชิบาฮาระเนี่ยค่ะใช้เส้นสายในวงการคลับใต้ดิน ทำยังไงก็ได้ให้ได้ตัวนายเอกกลับไปหาพระเอกอีกครั้ง ชิบาฮาระก็บอกว่าหากพระเอกต้องการให้ตัวเองทำอะไรให้ มันก็ทำได้ แต่มันก็ต้องมีค่าจ้างนะ พระเอกอะค่ะไม่มีเงินค่ะ จึงยกรุกะเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กใน control ของพระเอกนะคะ ให้ชิบาฮาระแทนเงินค่ะ เป็นค่าตอบแทนนะคะ ด้วยความที่ว่าพระเอกเนี่ยรู้ว่าชิบาฮาระเนี่ยค่ะ ชอบคนที่มีลักษณะแบบไหน แล้วรุกะเนี่ยค่ะก็ตรงสเปคกับชิบาฮาระทุกอย่างอะค่ะ ชิบาฮาระก็เลยรับทำงานให้พระเอกโดยที่มีรุกะเนี่ยมาเป็นสิ่งตอบแทนค่ะ และถ้าถามว่ารุกะเป็นใคร รุกะก็เป็นคนที่รักพระเอกค่ะ รุกะเนี่ยอารมณ์คบกับพระเอกตอนที่นายเอกยังทำงานเป็น host อยู่ที่คลับของเรียวมะอะนะ แต่พระเอกด้วยความที่เขารักนายเอกอะค่ะ อยากได้นายเอกกลับมาหาตัวเอง โดยไม่สนใจว่าจะได้ตัวนายเอกกลับมาด้วยวิธีการใดอะค่ะ จึงไปขอให้ชิบาฮาระเนี่ยช่วย โดยยกรุกะซึ่งเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาตรงสเปคชิบาฮาระเนี่ยให้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน นั่นจึงทำให้นายเอกคิดออกแล้วค่ะว่าครั้งหนึ่งรุกะเนี่ยเคยบอกนายเอกว่าชีวิตของนายเอกอ่ะมันก็เหมือนกับชีวิตของเขานั่นแหละ รุกะเข้าวงการเด็กขายก็เพราะเริ่มต้นคือทำงานใช้หนี้แทนคนอื่น มันก็เหมือนกับนายเอกนั่นแหละที่ตอนนี้ต้องทำงานใต้ดินเพื่อชดใช้หนี้แทนคนอื่นเช่นกัน มันเป็นเพราะรุกะค่ะมาเป็นเด็กขายเพราะใช้หนี้แทนพระเอกอะค่ะ แล้วนายเอกซึ่งตอนเนี้ยที่ทำงานในคลับที่เป็นแบบเนี้ยก็เพราะใช้หนี้แทนพระเอกเช่นกัน รุกะตอนแรกๆก็เป็นเด็กซื่อๆใสๆเนี่ยแหละค่ะ เขารักพระเอกก็เลยยอมทำทุกอย่างได้ก็เพื่อพระเอกนั่นแหละ นายเอกค่ะ ที่ตอนนี้กำลังนั่งคุยกับชิบาฮาระอยู่ก็ถามว่าพระเอกเนี่ยไปเจอกับรุกะได้ที่ไหน ไปเจอกันยังไง ชิบาฮาระจึงเล่าให้ฟังค่ะว่าพระเอกเนี่ยคบกับรุกะก่อนที่เขาจะมาคบกับยาซากิ หลังจากที่พระเอกเนี่ยถูกออกจากโรงเรียน เพราะว่านายเอกไปฟ้องว่าพระเอกลวนลามเขาอะนะคะ พระเอกก็ไปเป็นติวเตอร์ค่ะ แล้วรุกะก็คือนักเรียนของเขานั่นเอง พระเอกหลอกใช้รุกะค่ะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของรุกะทั้งหมด แล้วทำให้รุกะเนี่ยต้องออกจากโรงเรียน ที่พระเอกทำแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นการแก้แค้นนายเอกนะคะ เพราะนายเอกทำให้ครูอย่างเขาต้องออกจากการเป็นครูได้ พระเอกก็เลยทำให้รุกะซึ่งเป็นนักเรียนเนี่ยก็ออกจากโรงเรียนได้เช่นกัน คือพระเอกอะค่ะแก้แค้นนายเอกแต่ก็เลือกที่จะเอาความแค้นเนี้ยค่ะไปลงกับรุกะนะคะชิบาฮาระซึ่งพอพระเอกยกรุกะให้พออยู่ด้วยกันนานๆนะคะด้วยความที่รุกะเขาก็ตรงสเปคใช่ไหมชิบาฮาระก็เลยตกหลุมรักรุกะค่ะและคิดอยากให้รุกะเนี่ยเป็นของเขาคนเดียวทั้งกายและใจแต่เขาก็รู้นะคะว่ารุกะเนี่ยทั้งกายและใจเนี่ยก็เป็นของพระเอกอะค่ะยังเฝ้าคิดถึงเฝ้าโหยหาพระเอกอยู่นะคะพอชิบาฮาระรู้แบบนี้ก็เลยอยากให้รุกะเนี่ยค่ะเป็นของเขาคนเดียวแต่รุกะเนี่ยยังไงยังไงก็ยังคงรักแต่พระเอกอะค่ะวันหนึ่งรุกะจึงตัดสินใจค่ะเอาคัตเตอร์ค่ะตัดน้องชายของตัวเองซะเป็นการปฏิเสธชิบาฮาระอย่างชัดเจนว่าร่างกายของรุกะเนี่ยมันเป็นของพระเอกคนเดียวเท่านั้นและจะไม่เป็นของคนอื่นอีกทำให้หลังจากนั้นเนี่ยชิบาฮาระจึงไม่นอนกับรุกะอีกเลยคือรุกะเนี่ยโหดใจเด็ดเอาเรื่องมากเลยนะคะและเพื่อเป็นการลงโทษค่ะชิบาฮาระจึงบังคับให้รุกะไปทำงานที่คลับใต้ดินแนว SM ของเขาอะค่ะเพื่อที่จะให้รุกะใช้ร่างกายเนี่ยใช้หนี้ของพระเอกส่วนที่เหลือแทนหลังจากที่รุกะสูญเสียอวัยวะส่วนนั้นไปแล้วอะค่ะชิบาฮาระก็ส่งเขาไปทำงานที่คลับ SM ใช่ไหมรุกะก็เลยเป็นที่นิยมของลูกค้าโรคจิตอะค่ะและแม้ว่ารุกะเองจะถูกกระทำด้วยวิธีการจิตขนาดไหนนะคะมีเซ็กที่จิตขนาดไหนก็แล้วแต่ค่ะมีลูกค้าที่จิตขนาดไหนเข้ามาใช้บริการเขาอะค่ะรุกะก็ยังทนค่ะยังไม่คิดที่จะหนีอะค่ะยังเลือกที่จะอยู่เพื่อใช้หนี้ให้พระเอกต่อเพราะหวังว่าวันหนึ่งอะค่ะเขาจะได้เจอกับพระเอกอีกครั้งซึ่งนั่นมันทำให้ชิบาฮาระเนี่ยโกรธเพราะชิบาฮาระอะค่ะส่งรุกะไปคลับแนว SM ก็หวังเพื่อจะให้รุกะเนี่ยขอความเห็นใจหวังจะให้รุกะตัดใจจากพระเอกและหันมามองที่ตัวเขาบ้างซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นชิบาฮาระก็ยินดีที่จะรับเอาหนี้ของพระเอกทั้งหมดเนี่ยมารับผิดชอบเองแต่รุกะเขาก็ไม่ทำไงคะชิบาฮาระยังบอกอีกว่าในครั้งแรกที่เขาพานายเอกไปที่บาร์ค่ะเขาก็รู้ทันทีเลยว่ารุกะเนี่ยให้ความสนใจนายเอกมันเป็นเพราะว่ารุกะเนี่ยคงเห็นเงาของพระเอกในตัวนายเอกนั่นแหละแล้วชิบาฮาระยังบอกนายเอกอีกว่าพระเอกเนี่ยพูดถูกว่านายเอกอะค่ะมีแรงดึงดูดบางอย่างแล้วชิบาฮาระก็ยื่นเงินให้นายเอกปึกนึงค่ะบอกว่านายมีแรงดึงดูดมากเลยนะฉันขอซื้อตัวนายพูดง่ายๆก็คือชิบาฮาระอยากจะนอนกับนายเอกนั่นแหละ นายเอกก็เลยถอดเสื้อผ้าแล้วก็บอกชิบาฮาระว่านายเห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันก็เหมือนรุกะนั่นแหละ นายเอกเขาหมายถึงนายเอกก็ไม่มีส่วนนั้นเหมือนรุกะเหมือนกันนะคะ ชิบาฮาระก็ว่าฉันรู้และฉันก็รู้ด้วยว่าคนที่ทำให้นายเป็นแบบเนี้ยคือเซยะใช่ไหมล่ะ ชิบาฮาระจึงเล่าให้นายเอกฟังว่าการที่นายเอกเป็นแบบนี้ได้มันเป็นเพราะว่าพระเอกวางแผนค่ะ พระเอกรู้ว่าเซยะเป็นคนรักของยาสกิ รู้ว่าเซยะเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับยาสกิ พระเอกจึงไปหาเซยะไปบอกเซยะว่ายาสกิชอบนายเอกและคิดที่จะเลิกกับเขา และยังวางแผนล่อลวงเซยะด้วยการบอกว่าพระเอกเองเนี่ยมีแผนที่จะฮุบคลับของยาสกิซะ แล้วถ้ากำจัดยาสกิกับนายเอกออกไปได้เนี่ยพระเอกก็จะให้เซยะเป็นหุ้นส่วนในการบริหารคลับเช่นกัน เซยะก็เชื่อคำของพระเอกที่บอกว่า ยาซากิเนี่ยจะมาบอกเลิกนะคะ จึงลงมือทำร้ายนายเอก และหลังจากที่เซยะจัดการทำร้ายนายเอกแล้วอะค่ะ ก็โทรหาพระเอกถามว่าตอนเนี้ยเขาเนี่ยก็ทำตามที่พระเอกต้องการแล้ว พระเอกจะให้เขาเป็นหุ้นส่วนของคลับใต้ดินจริงๆใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ส่งคนมาจัดการกับเซยะอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ นั่นทำให้นายเอกได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยทำเรื่องเลวร้ายไว้กับตัวเองเยอะมาก นายเอกจึงคิดย้อนไปในวันที่ก่อนที่พระเอกจะหายตัวไปอะค่ะ พระเอกบอกนายเอกว่าพระเอกเนี่ยอยากทำให้นายเอกมีความสุข เพื่อเป็นการชดเชยความยากลำบาก ความเลวร้ายที่นายเอกเคยพบเคยผ่านมาค่ะ ตอนนั้นนายเอกก็คิดว่าพระเอกคงรักและอยากอยู่ด้วยกัน แต่นายเอกเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าคำว่าพระเอกอยากชดเชยในสิ่งเลวร้ายที่นายเอกผ่านมา มันเกิดมาจากฝีมือของพระเอกทั้งนั้นเลยอะค่ะ แล้วนายเอกที่ตอนนี้ได้รู้แล้วว่าที่ตัวเองต้องสูญเสียอวัยวะส่วนสำคัญส่วนนั้นไป ก็เพราะพระเอกอีกนั่นแหละที่ปลุกปั่นเซยะ ณ เวลานี้ค่ะ เวลาที่กำลังอยู่บนเตียงกับชิบาฮาระค่ะ นายเอกก็ยังคงคิดถึงพระเอกนะคะ ตอนนี้ที่นายเอกกำลังรับบทเป็นฝ่ายรับให้ชิบาฮาระอยู่บนเตียงอะค่ะ นายเอกก็ยังคงคิดถึงวันที่ตัวเองเนี่ยมีอะไรอยู่บนเตียงกับพระเอกอยู่นะคะ นายเอกเรียกหาพระเอกอยู่ในใจตลอดเวลาเลยอะค่ะ สีหน้าอารมณ์นายเอกตอนนั้นเนี่ยมันคิดถึงมันโหยหาพระเอกอะค่ะ แล้วก็เรียกชื่อพระเอกในใจตลอดเวลาค่ะ ตลอดเวลาเลยที่นายเอกเป็นฝ่ายรับอยู่บนเตียง นายเอกก็จะมีคำถามในใจตลอดว่าทำไมพระเอกเนี่ยไม่อยู่ที่นี่ตรงนี้ ทำไมพระเอกถึงต้องตายด้วย ทำไมกัน แล้วหนังก็จบลงที่นายเอกเนี่ยกลับมานั่งยังริมน้ำที่ตัวเองเนี่ยมักจะมานั่งบ่อยๆตอนสมัยเป็นนักเรียนนะคะ แล้วพระเอกเนี่ยก็มักจะมานั่งข้างๆโดยไม่ได้พูดอะไรกันนะคะ นายเอกนั่งมองสายน้ำอยู่แบบนั้นล่ะค่ะ แล้วหนังก็จบแค่นั้น ความรู้สึกหลังดูจบก็คือฉันกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย สรุปว่าเหตุการณ์เลวร้ายทุกอย่างในชีวิตของนายเอกอะค่ะ มันมีต้นตอมาจากพระเอกทั้งนั้นเลย แม้ว่าพระเอกจะบอกว่าที่ทำทั้งหมดก็เพราะรักนายเอกก็เถอะ อยากให้นายเอกมาอยู่เคียงข้างตัวเองก็เถอะนะ และแม้ว่าสุดท้ายพระเอกที่คงรักนายเอกนั่นแหละ รักจริงๆนั่นแหละ จะยอมตายเพื่อนายเอกได้ก็เถอะค่ะ แต่ความรู้สึกของแอดคือถึงรักก็รักเธอนะ แต่มันต้องทำกันขนาดนี้เลยไหมเนี่ย สำหรับแอดถ้ารักมากแล้วจะทำกันขนาดนี้ก็อย่ามารักเลยเหอะ มันน่ากลัวค่ะ เรื่องนี้พอดูจบแอดมีคำคำนึงแวบขึ้นมาในหัวเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นนะคะ และคนเรารู้หน้าก็ใช่ว่าจะรู้ใจนะคะ บางคนรู้จักกันนานก็ใช่ว่าจะรู้จักกันดีสักหน่อย ใจคนเรามันยากแท้อย่างถึงอะค่ะ พระเอกอะค่ะ ในภาคแรกเนี่ยมาแบบน่าสงสารเลยนะ พอมาภาคนี้พระเอกคือตัวร้ายที่ร้ายแบบอำมหิตร้ายได้เลือดเย็นมากนะคะ แอบสงสารนายเอกเลยอะที่ต้องมาเจอคนแบบนี้อะค่ะ นี่อาจจะเป็นที่มาของชื่อหนังก็ได้นะคะ Shortest Distance is Round ระยะทางที่ใกล้ที่สุดก็คือการเดินเป็นวงกลม เพราะดูเหมือนว่าชีวิตนายเอกอะค่ะ จะวนเป็นวงกลมตลอดเลย ไม่ว่าจะเดินไปที่ใดแต่สุดท้ายมันก็จะเดินกลับมาที่เดิม คนรอบๆตัวของนายเอกก็วนๆเวียนๆนะคะ คน รอบๆตัวนายเอกเนี่ยทั้งหมดก็มีความเกี่ยวพันกันเหมือนเป็นวงกลมเลยอะค่ะ นั่นคือหนังกำลังจะบอกคนดูเป็นนัยๆหรือเปล่าว่านายเอกอะค่ะ ไม่ว่าจะต้องจากพระเอกไปที่ใด หรือว่าจะต้องยังไงอะค่ะ สุดท้ายก็ต้องเดินเวียนเป็นวงกลมมาเจอพระเอกอยู่ดีอะค่ะ หรือว่าหนังกำลังจะบอกเราเป็นนัยๆไหมว่านายเอกเนี่ยต่อให้จะหนีออกจากสถานการณ์ที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้มากแค่ไหน สุดท้ายเขาก็ยังต้องวนเวียนกลับมาอยู่ในสถานการณ์เดิมๆอะค่ะ นายเอกต้องการหนีออกไปจากวงจรของชีวิตที่มันเป็นด้านมืดอะค่ะ แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องกลับลงมาอยู่กับชีวิตด้านมืดแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ มันเหมือนเดินเป็นวงกลมเดินวนเวียนกลับมาที่เดิมยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะ ซึ่งมุมมองทั้งหมดที่แอดพูดมาค่ะ เป็นมุมมองที่ได้จากการดูหนังจบแค่ภาคที่2นะคะ ในส่วนของภาคที่3แอดจะยังไม่เล่าละกันนะคะ ภาคที่3นี่ก็ปวดตับสะเทือนไตค่ะ ดูแล้วแอบเครียดเบาๆกันเลยอะค่ะอ๋ออีกนิดนึงที่แอดจะเล่าก็คือ ถ้ายังจำในภาคแรกได้ในช่วงใกล้ๆจบที่นายเอกถามพระเอกว่า แล้วสรุปว่าตอนนี้ยาสกิอยู่ที่ไหน แล้วพระเอกก็ตอบว่าหากตอนนี้นายเอกมายืนอยู่ตรงหน้าเขาได้ ก็แสดงว่ายาซากิเนี่ยคงตายไปแล้ว แล้วภาพก็ฉายให้เห็นว่ายาซากิเนี่ยโดนเก็บไปแล้วจริงๆอะค่ะ อันนั้นอะเป็นแผนของพระเอกเช่นกันนะคะ แอดไม่แน่ใจนะว่าพระเอกเนี่ยต้องการกำจัดยาซากิกับเซยะให้ตายจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วท้ายที่สุดหนังก็เฉลยในภาคที่2เนี้ยค่ะว่ายาซากิเนี่ยไม่ตายนะคะ แต่ก็บาดเจ็บที่มือทำให้มือเนี่ยใช้การไม่ได้ไปข้างนึงค่ะ แล้วยาซากิก็หลบซ่อนตัวไม่ให้ใครรู้ใครเห็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหน เว้นแต่เซยะค่ะที่รู้ แล้วตอนนี้ค่ะก็มีลูกน้องของเรียวมะที่รู้แล้วเช่นกัน เพราะว่าลูกน้องเนี่ยสะกดรอยตามเซยะไปค่ะ แต่เรื่องราวของยาซากิกับเซยะจะเป็นยังไงต่อ หนังภาคที่2ก็ไม่ได้เฉลยอะไรไว้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ภาคที่2เนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวตนของพระเอกซะมากกว่านะคะ อย่าถามหาความฟินระหว่างพระเอกกับนายเอกนะคะ เพราะพระเอกเนี่ยตายตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว และหนังภาค2มันก็เหมือนเล่าเรื่องราวเปิดโปงเรื่องราวของพระเอกซะมากกว่าค่ะ ที่สุดท้ายแล้วนายเอกที่รู้ว่าพระเอกเนี่ยร้ายสุดๆขนาดนั้น นายเอกก็ยังคงโหยหายังคงรักและคงอยากมีพระเอกในชีวิตอยู่ดี เห็นไหมสุดท้ายแล้วชีวิตของนายเอกก็เดินเป็นวงกลม และยังอยากที่จะวนเวียนเกี่ยวข้องกับพระเอกอยู่ดีอะค่ะ เรื่องนี้ภาคนี้หากจะไม่พูดถึง sex scene เลยก็คงไม่ได้อะค่ะ เรื่องนี้ sex scene เยอะมากค่ะ ร้อนแรงมากด้วย แล้วก็มีหลากหลายคู่ด้วย ซึ่งเอาจริงๆตอนแอดดูอะหลายๆฉากแอดรู้สึกแอบสงสารตัวละครซะด้วยซ้ำอะค่ะ เอาเป็นว่าชีวิตของตัวละครเรื่องนี้ค่ะ พลิกผันมากนะคะ หนังตีแผ่ด้านมืดของชีวิตและสังคมได้อย่างมืดมนมากอะค่ะ ดูแล้วหม่นๆดีค่ะ นั่นแหละ มันก็ทำให้เรารู้ว่าด้านมืดของชีวิตบางทีมันก็โหดร้ายแบบนี้เนี่ยแหละ เอาเป็นว่าแอดไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะค่ะ ขอจบเรื่องนี้เลยละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ ชอบไม่ชอบกดไลค์ dislike กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเล่าหนังแนว LGBTQ ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ